เอื้อ โอ้ที่นี่ที่ไหนน่ะ โอ้สุดยอด ว่าแต่ทำไมเราเป็นไง เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น ทำไมเป็นงี้ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เราเป็นอย่างนี้ ช่างเถอะ ทำไมเป็นงี้ ตั้งแต่อยู่หมู่บ้านนั้นตั้งแต่อยู่เกาะนั้นมา ก็แล้วของมันมาจากแต่ของอันนั้นหายไปไหนหมดน่ะ ได้ของพวกนี้มาจากไหนอ่ะ เฮ้ยแม่มด แย่แล้ว แย่แล้วโอ้โห แต่สำหรับฉันไม่เซฟมาก แกใช่ไหม ที่ทำให้ฉันมาอยู่ที่นี่ ใช่ ฮะ ไม่ไหวแล้ว จะไม่จบแค่นี้หรอกฉันฟื้นคืนชีพได้ เพราะนี่มัน โลก มันโลก ของเกม อะไร รู้ไหมว่าฉันเป็นใคร หัวเราะดิ มันน่าหัวเราะตรงไหนอะฮะ เอื้อ ฮะ ฮะ ฮะอันนี้โปรตีก็ได้ จะตายแล้วเอานั่นไงออนแอร์นี่เอง โอ้ย มันมาจากไหน ฉันไม่บอกหรอก ยังไม่นำหัวเราะอีก อยากจะรีเจนเลือดมัก อยากจะรีเจนเลือดดิ เจ้าวัยรุ่นเล่นยา มันจะตามอีก ไม่ไหวแล้ว เฮ้ย ลุง มีอะไรให้ไหม ขอเถอะ ให้เป็นยา มีไหมเนี่ยลุง นี่เออ แม่มดอยู่ข้างล่างผมด้วย เฮ้ย เฮ้ยเลือดมันจากไหนเนี่ย ทำไมรู้สึกแปลกๆ แกบังอาจ ตายซะ เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น มันเป็น แล้วแม่มดหายไปไหน มันผ่านไปแล้ว แต่ว่า ทำไมนะ คนแถวนี้ไม่รู้ด้วย หิว หาอะไรทำดีกว่า โอ้คนเยอะมาก เฮ้ยมันรู้สึกว่ามีชูเกอร์อยู่แถวนี้ ใช่หรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าจะฮึบเฮ้ย อย่า เอื้อ เกิดอะไรขึ้น มาถึงลอย ไปที่น้ำด่วนเลย แต่ไม่อยากจะใช้ ตกมารอดแล้ว ไม่มา เอ้ย เฮ้ย มันไม่มีโกเลมอยู่แถวนี้เลย เฮ้ย พวกนี้มันมาจากไหน อย่ามาอย่ามา อ้าวเกิดอะไรขึ้นอ่ะเฮ้ย มันก็คงจะควบคุมได้เลย ระวังน้ำนะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ไม่ได้ เจอปีก ใช้แป๊บ อยู่ในตัวพอดีเลย เฮ้ย เฮ้ย อ่ะ อย่า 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 อย่าใช้กำลัง ชูเกอร์ เขาว่ามันอันตราย มันจะทำให้คุณบิน สิ่งเดียวที่รอดได้นั่นก็คือการตกลงมาจากน้ำตกลงใส่น้ำมันจะทำให้ไม่ตาย และเลือดก็ไม่ลดด้วย เอื้อ ชูเกอร์อยู่ไหนอะ อยู่แถวนี้ เฮ้ย ร่อนเลย ตีอะ เอื้อ เอื้อ บินได้ก็บิน โอ๊ยทำไมมันรู้สึก ขยับไม่ได้ หนีได้ด้วย แม่ ตายเฮ้ย แม่ อะโธ อยู่ตรงนี้ไปก่อนแล้วกัน ไปต่อ ไม่มีอะไรฮะ ชูเกอร์อยู่ที่เดิม งั้นโอ้โหจำได้นะ มันติดต้นไม้อะ นั่นไง นี่ ตีเข้าไป ชูเกอร์มีเรื่อง30จากการดูแล้ว ตีเข้าไปตีเข้าไปตีเข้าไปตาย เออ จะบินลงก็ไม่ได้ ไม่ไหว โลกเปลี่ยนมันเกิดอะไรขึ้นนะ ตั้งแต่อยู่ที่นั่นเกาะนั้น บอกว่าเกาะนั้นแต่ ไอ้หนู ขึ้นมาหน่อยดิเฮ้ย นั่นลงวันนั้นดีกว่า หนูบอกว่าเกาะใช่ไหม ใช่ครับ ใช่ ที่มันมีอาวุธ ลับไหม ใช่ครับ เกาะนั่นถูกระเบิดไปแล้วอะไรนะ อ้าวผมก็เป็นคนอยู่ในเกาะนั้นนะ ลุงไม่รู้นะ แต่ ลุงได้ข่าวว่าเกาะมันเกาะ นั้นอ้าว แล้วใครระเบิดล่ะครับ ลุงก็ยังไม่รู้เลยในข่าวอย่างเดียวเนี่ย ครับ เกิดอะไรขึ้นนะเกาะ นั้นตั้งแต่ ฝันครั้งแรกเลย ได้ฝันในเกาะนั้นครั้งแรก มันเกิดอะไรขึ้น ก่อนนั้นระเบิดไปแล้ว นั้นทำไงต่อ ก่อนนั้นอาวุธที่เจ๋งมาก เฮ้ย หรือว่า พวกที่ไม่มีอะไรอ่ะ เข้าไปดูก่อน เอ้ย เข้าไปดูก่อน เฮ้ย หรือว่าเจ้าของ หมู่บ้านนี้จะเอามาใส่มาให้ เอ้ย กำนัน เดี๋ยวครับ ลุง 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 แล้วทำไมผมไม่ของ ลุงครับ รู้จักมีกำนันหรืออยู่ในหมู่บ้านนี้หรือเปล่า อยู่ในหมู่บ้านนี้หรือเปล่าครับ ดูดิ แต่ว่าเขาไปแล้วเหรอ อ้าว เขาไปเมื่อตอนไหนครับ ก็ ตั้งแต่ไอ้หนูมา ตั้งแต่ไอ้หนูมาเขาก็ให้ ของมาน่ะ โอ้ อันนี้มันเกี่ยวชัวร์เลย นี่ นี่ โอ้โห โอ้ ให้ปีกมาด้วย ไม้ โอ้ ทำไม เหรอครับ เขาบอกว่าเขารู้จัก ไอ้แป๊บหนึ่ง เขาบอกว่าเขารู้จัก แก ฮะ รู้จักผมเหรอ ผมยังไม่รู้จักใครสักคนในหมู่บ้านนี้เลย เหรอ ก็ครับ ไม่รู้ขนมปัง นี่เขายัดใส่ให้หมดเลยใช่ไหมน่ะ ทุกคนเนื้อหมูใช่ไหม เนื้อหมูอันนี้ ใช่ไหม ใช่แล้วล่ะ โอ้ โอ้ ปีกอันนั้นสุดยอดเลย ลืมถาม ลืมถาม ลุงครับ แล้วลุงอยู่ที่นี่มากี่ปีแล้วครับ อยู่มาตั้งแต่เกิดแล้วล่ะ ฮะ ครอบครัวลุงจนขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่สิ ถึงแม้จะมีชุด ดี ผมก็ช่วยลุงอะไรไม่ได้หรอกครับ เพราะผมมีเงินแค่ 57 เอเมอรอน ไม่เป็นไรหรอกนะ ผมช่วยลุงหน่อยก็ดีฮะ ซื้ออะไรดี ลุงมีแต่ขาย เฮ้ย ลุงมีแต่ซื้อเหรอ ลุงชอบซื้อของนะเนี่ย โห เสียง แม่ สุดยอด ซื้อหน่อยก็ดี ไปนะครับลุง โชคดีนะครับ โอ้ เฮ้ย เป็นไรวะเนี่ย ไปทำอะไรครับ ไปทำอะไรครับ ป้าเขาไปทำอะไร เนี่ยงั้นไปละ อู้ เฮ้ย ใช่ยา โอ้ ใช่ เอา ไปใช้ป้องกัน เริ่มจาก ทำไมไม่นอนเลยล่ะ แต่หาบ้านก่อน บ้านนี้บ้านไม่ค่อยมี ฝน ตก งั้นบ้านนี้แล้วกัน มืดหน่อยแต่ก็ใช้ได้